เห็ดหยังหนึ่งหนึ่งก็
เฮ็ดมันปูไอ้วินบาดนี้
สีงามที่มันปูบ่
แม่น มาเลยจ้า สวยเลย จุ่มนี่งามเฮียงด้วยจ้ะ
เก็บออกแล้วหนึ่งหนึ่ง
อันนี้ก็เลือกเอาแต่จุ่มเพิ่นจังซี่แหละจ้ะ มาสั่งกิโล
เคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับ
เลยเนาะ
ดอกเห็ดจังสิบ่เละนะครับ
นี่จ้ะ
ทนทานแห้งครับ
เรียบร้อยจ้ะ
นี่สิประมาณนี้นะครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับน้องหนึ่งกับไอวินเนาะจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็พอกับบ้านวิ่งกับน้องหนึ่งในเสาร์ที่ใดน้องหนึ่ง
ในเสาร์ของวันที่15เนาะจ้าตรงกับวันพฤหัสบดีจ้าเดือนสิงหาคมพ.ศ. 2567จ้า
วันนี้เฮาเข้าป่าเฮ็ดที่เก่านะครับแต่ว่าเปลี่ยนพิกัดนะครับวันนี้เขามาป่าบ้านน้องเมกนะครับอยู่ในเขตบ้านน้องเมกตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับไปลุ้นกันมึงนะครับสิมีเฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้เนาะ
สิได้สิมันที่หยังแน่เนาะมาบ้านน้องมิกเนาะ
นะครับไปลุ้นกันเบิ่งครับ
ไปจ้า
นะครับเริ่มต้นเข้ามาก็อากาศ 7:12 น.นะครับ หลังจากหมู่บ้านครับไปป่าทางนนทองน้องจองห้องไห้นะครับฝนห่ำ มาพอดอกแรกเห็นยังน้องหนึ่ง
เฮ็ดนาเลยจ้ะ
ดอกยังงามๆอยู่ครับนาเล นี่ครับ ตูมเห็ดนาเลเอาน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ อีกจ้ะ
นี่ครับ
มาเลยจ้า
กันเรือก็เรือเป็นหมู่อยู่ทางนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
แบบเมื่อวานนี่แหละครับ
เดี๋ยวอยู่ทางน้องแปลกเมื่อวานนี้เนาะ
แม่น แต่ว่าทางนี้ค่อนข้างเงียบพี่น้องหนึ่งโซนทางพี่เนาะ
แม่นจ้ะ นี่ได้วิ่งจูมเพิ่น
พุ่นทางพุ่นอีกน้องหนึ่ง
จ้ะ
ยังแข็งดีเนาะเลือกเอาคือกันครับ ไก่สีเบิดแน่ละละเฮ็ดนาเลยนะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
เหลือก็
เหลือบัดนี้ก็สิเป็นแต่เฮ็ดก่อนแล้วหน่อยวินเนาะ
แม่น ก็ยังสิเริ่มเฮ็ดผึ่งแดงข้ามใหม่ครับบันรอบต่อไป
ติดตามไปเรื่อยๆเนาะ
หมุนรอบกันอยู่หันแล้วเนาะครับ เพิงแดงข้ามเพิงเขาดงเห็ดเพิงทั่วไปอีกแล้วครับบัด สำหรับช่วงนี้ก็คือบอกนะครับก็สิมีเห็ดถ่านแกมนำอยู่ยักเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ว่าบ่ทันเห็นอยู่ครับเห็ดถ่านมื้อนี้
เป็นห่มคือกันได้เห็ดถ่านก็ได้เนาะ
แม่น ได้บ่น้องหนึ่ง
ได้อยู่จ้ะ
ตูมงามเพิ่นครับ
เห็ดผึ้งไข่จ้า
เห็ดเผิงดอกแรกในป่าน้องเมฆกับของมื้อนี้เนาะ
จ้ะ ผึ้งขาลายจ้ะโอ้งามแฮง
ใจอีกหนึ่ง ก็แม่นครับ
โอ้ยวิน งามแฮงตัวนี้
เอาแม่นเห็ดปวกบ่น้องหนึ่ง
ปวกที่ไหนวินปวกดอกนึง
วันนี้ได้เสียมมาพร้อมนี่ครับ
โอ้
ตัดขาเลย
งามเนาะ
นี่เห็นละเห็ดถ่านหนึ่ง
ถ่านหน่อยหน่อยวินเนาะ
แม่น รสชาติดีกันเลยครับ กินแบบสบายใจเนาะ
จ้ะ
พอหมูใหญ่แล้วครับบ้าน เห็ดถ่าน
เอา
ถ่านหน่อยเนาะน้องหนึ่งเนาะนี่
แม่นจ้ะ
ดอกนี้งามๆครับ
เดี๋ยววินเห็นแต่ขามัน
หมู่ใหญ่คือกันกันได้ออกเนาะ
แม่นจ้ะ
เมนูที่เฮ็ดกินแซ่บมีเมนูหยังแหน่น้องหนึ่งสำหรับเห็ดถ่าน
อันดับแรกนี่หนึ่งหน่อยวินเนาะ
แม่น แกงก็ได้คือกันเนาะ
จ้า งามแฮงด้วยจ้ะพุ่นน่ะ
อีกนะครับ ใจเนี่ยหนึ่ง ดอกตะมุตะมิ
จีเพิ่นได้นี่เนาะ เป็นดอกจูมเพิ่นเนาะนี่เนาะ
แม่น
นี่จ้ะถ้าใหญ่ขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นจังซี่ เป็นเห็ดถ่านหน่อยจ้ะนี่
เก็บเลยน้องหนึ่ง
นี่เด้อวินนี่ แม่นได้นี่น่ะ ดอกหน่อยก็มีอยู่พี่อีกตั้งพี่
ดอกใหญ่เพิ่น
ดอกใหญ่เพิ่นจ้ะ
ดอกงะเพิ่นมาน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
นี่ครับลักษณะเด่นๆเพิ่น
ดูขาเพิ่นหน่อยวินเนาะพี่อีกพี่
ก็แม่นมัน
แม่นจ้ะ
ตูมเพิ่นครับ อีกหนึ่ง
จ้ะ
ครับ
จูมเพิ่นเนาะ งามแฮงจ้า จุ่มนี่
จุ่มนี่ดอกอ่อนๆเลยครับ
นี่เกิดใหม่หน่อยวินเนาะ แต่ว่าเสือเพิ่นกัดร้ายขนาดนี้เนาะ
แม่นเพราะว่าแนมเห็นยากเด้ครับค่อนข้างแนมเห็นยาก
พี่วินดอกหนึง
ทางใดหนึ่ง อาจจะเย็นๆก็สิได้ดอก ตะปุตะปิแนวนี้เนาะ
จ้า มันนี่มันสีดำบ่ไอวินมันนี่เนาะ
<laughs> เห็ดถ่านออกใหม่
โอ้อีจ้ะ พี่อีกวินนี่
หน่อยเพิ่นก็สีพางโตดีแฮงครับ
โอ้ยหายากเนาะ
แม่น
สวยเลย ยังอยู่ได้วินนี่สอนกันอยู่นี่
ที่คายนี่แหละมันนี่นะมึง นี่เป็นดอกหนึ่ง
หลายดอกอยู่เด้อจ้าคนน่ะ
ขายาวดีเนาะ
จะอยู่กับเห็ดเผิงเลยวิน
เห็ดเผิงอย่างหนึ่ง
เผิงแต่หรือว่าเผิงหวาเนาะ
ครับชุ่มน้อยๆเพิ่นก็ยังมี
ตัวนี้
ย้ายไปเลยวันหนึ่ง
ย้ายมาเลยจ้ะตัวนี้ พี่
นี่ก็เข้ามาหลายกลุ่มเลยนะน้องหนึ่งมื้อนี้เนาะ
เมียนจ้ะ
สำหรับเห็ดถ่านห่มนี่ไม้นี่ครับ
ปุ่นเลยวิน
เป็นเห็ดหยังน้องหนึ่ง
ตัวนี้เห็ดองค์นกหน่อยจ้ะ
เป็นเห็ดถ่าน
เมียน เอ้าตานี่คือแล้วตัวนี้ไอ้วิน นี่อีกนี่เมื่อน้องนึงนี่ เต็มแล้วหนึ่งตา
ตัวนี้เริ่มตาใหม่แล้วน้องหนึ่ง
จ้ะ
นี่ครับ ครับดอกรุ่นนี้ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่จ้ะปุ่นได้อยู่
ใกล้ๆกันเหมือนกันนี่ ครับดอกรุ่นใหญ่เป็นออกสีขำแล้วเนาะรุ่นนี้
แม่นจ้ะ
แต่ว่าทองยังงามอยู่เลยครับ สภาพไม้เห็ดถ่านออกนี่ก็สิ เป็นโฮมเห็ดกอเป็นโฮมกอได้ครับส่วนมากครับนี่ครับ โฮมกอโฮมซี่นะครับ ผสมกันก็สิเป็นลักษณะแนวนี้แล้วนะครับ คันนี้ออกหมู่ใหญ่แห้งครับคือผมบอกให้ฟังแล้วเขามา เป็นคนที่3ที่4แล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
ตัวนี้ก็มีดอกบานเป็นเสือดอกจูมดอกหน่อยก็มีน้อยวิเนาะ
แม่นนี่หันอีกวันนึง
จ้ะ
ครับ แต่ละหม่องละไม้ก็ เฮ็ดบ่คือกันเนาะ
จ้ะ
อีกครับ ดอกงามๆเพิ่น นี่อีกนะครับ
ฝาคือหองเนาะมันนี้เนาะ
<laughs> เป็นคือเมื่อวานอยู่น้องนึง
ห้องอีกแล้ว
เป็นที่เก็บเห็ดหน้าแหล่อยู่ ทั้งน้องจองทั้งน้องแปลกอยู่ ครับ หายากก็เห็ดหน้าแหล่เด้อครับเห็ดชนิดนี้ แม่นบ่น้องนึง
แม่นจ้ะ
ตูมเพิ่นอีกครับ อีกน้องหนึ่ง ถ้าน้อยแห้งก็จมเพิ่นไว้เด้อ
ตัวนี้เอาไว้ ตัวนี้ อุ่นขามัน
พอดีอยู่ซ้ำนี่เนาะ
จ้ะ
เพราะว่าเห็ดถ่านนี่ก็แข็งแซ่บแกงนี่ก็สิดอกตูมรุ่นน้อยนี่แหละเนาะ
แม่นจ้ะ
จะเกินนี้ไปกันหนึ่งครับ หาไปเรื่อยๆ คันเห็นก็สิเลี้ยงแถวแนวนี้เนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ก็สิได้เห็ดดอกตูมงามๆรสชาติดีๆครับ ตามฤดูกาล การผ่านตัวเพิ่น
แน่นอนแฮงเนาะ
นางมันนี่3รอบแล้วน้องหนึ่งมาเปิด ใบใหม่ออกจึงเห็น <laughs> น้องหนึ่งว่าแตะเก่ามาเกิดน้ำโพนบ่น้องหนึ่ง บ่แม่นเห็ดปวกบ่มาเกิดน้ำโพน เห็ดถ่านนี่บ่แม่นว่าเห็ดสิหาง่ายๆเด้อครับลางคนเพิ่นว่า ซ้ำเห็ดถ่านเพิ่นว่าเนาะน้องหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวมาลองหาเบิ่งแล้วสิ เห็นอยู่ครับมันดอกมันบานเพิ่นน่ะเนาะ
อุ้ยหลายอยู่ไอ้เวียนกันแนวนั้น
ถ้าหาตูมนั่นหายากเด้อครับหาค่อนข้างยากอีหลีเพิ่นล่ะ หาไปเบิ่งอีกเนาะครับ อีกนะครับ ผมเปิดใบใหม่ออกได้ครับงั้น
แม่ใหม่นะเนาะ
ดอกส่วนหนึ่งครับเพิ่นก็สิคือดอกหนึ่งจับอยู่หั่นแหละที่แรก
โอ้ยขา
ย้อนหาบ่เห็นนะครับ อีกหนึ่ง
โอ้ยตัวนี้ ใครมันโผล่เห็ดกอก็สิคักให้น้อยวินเนาะ
นี่หนึ่ง
ตัวนี้เดียวกันนะวินมองเพิ่นงาม
ที่ดอกใหญ่สิ
ตัวนี้เห็ดผึ้งขมิ้นจ้า
เห็ดเผิง ก็ยังมีอีกอยู่ครับ เผิงค่าลายทางนี้ ก็ยังมีอีกอยู่ครับ
พี่วิน
เก็บตอนหนึ่งแรกก่อนพอเห็ดถ่านหลายดอกอยู่แล้วน้องหนึ่ง
จ้า
แทงหีบาน
หน้าเล่จ้ะทางนี้
นี่ครับ ถามเห็ดถ่านมาก็เป็นเห็ดหนาแหละเป็นหมองคือกันนะน้องหนึ่ง
เป็นหมองเป็นหุ่มเนาะ
แม่น ใส่อีกแล้วนะ ทางนี้น้องหนึ่ง
แดงนะจ้ะ
แดงหนาเนาะ
จ้ะ
มีแดงด่างมาน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
เป็นเตในปลายห่างได้เลยเก่าเนาะ
จ้ะ
หรือเป็นอื่นกอด่างเนาะน้องหนึ่ง
เป็นออกน้ำปลากอเนาะตัวนี้เนาะ
แม่น เอาใบใหม่ออกลมปะงางเลยครับ
ตัวนี้นาเลยจ้ะ
เบิดคักว่าน้องหนึ่งเห็ด
จานอยู่ดอกไอ้วินเฮ็ดนาเลยได้ออกคักบ้านนี่
ปกติป่าบริเวณนี้ถ้าได้ออกก็ออกหลายชนิดเลยครับ ยามคือช่วงบางหันนี่ก็บ่ได้มานะครับข้ามั่วจะอยู่ทาง น้องจองห้องไห้เพิ่นเนาะครับ สภาพป่าก็สิ เห็ดแดงด่างแดงหนาเห็ดถ่านล่ะครับเห็ดกอใหญ่เนาะครับน้ำหมองจังซี่นะครับ หาเบิ่งอีกนะครับ เห็ดหยังหนึ่งๆคือ
เฮ็ดมันปูไอ้วินบาดนี้
สีงามที่มันปูบ่
แม่น
มันปูคือดอกหน่อยสิหนึ่ง
มันปูอยู่ในป่ากอนี่ละวิน
เจอเหลืองเบิดดอกเลยเนาะ
แม่น
เป็นแบบประเทศนอกเพิ่นว่าครับ
ตัวนี้หางดอกบ่ใหญ่เท่า ยืดอันนั้นพุ่นเนาะ
ทางสวีเดนบ่ <laughs> ไม่เคยไปนะครับทางสวีเดน
ไม่รู้จักเลย
ดอกบัวใหญ่คือทางช่องตาดเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะแต่ท้องตานี่ใหญ่แน่ พี่
เป็นแบบนี้
จ้ะ
นะครับ
แกงใส่กันเนาะ
รสชาติดีคือกันครับ
งามดีไอ้วิน
เอาไปพัดก็ได้นะครับ แต่ว่าตั้งไหนหลายๆนะน้องหนึ่งยังสิพัดเนาะ
แม่นจ้ะ
นะครับน้องหนึ่งจ่อรถละบาดนี้เตรียมสิเข้าเมื่อแล้วนะครับ
ป่าก็หึมหึมอยู่
ฝ่าห้องอยู่นะครับตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าละบ่ายโมง23 นาทีนะครับ อาจจังได้น้องหนึ่ง เฮ็ดเท่ามื้อนี้
เฮ็ดก็ได้หลายเติบอยู่ได้หน่อยวินเนาะ
จะพาไปเบิ่งวิธีแปรรูปน้องนึงเนาะ
ไปวิธีถนอมอาหารไปเนาะ
สิไปเฮ็ดมีวิธีการจังไดเนี่ยนะครับก็ บ่ทันได้รีวิวให้เบิ่งอีกเนาะตั้งแต่เฮ็ดเพิ่งเขาเนาะน้องนึงเนาะ
ค่ะ
พาไปเบิ่งพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเพราะว่าถามมาหลายท่านอยู่นะครับ ว่ามีวิธีการเฮ็ดจังไดเก็บจังไดเนาะ
จ้า
ไปครับไปพอกันอีกทีนึงในบ้านพุ่นละ ส่วนนี้ก็เฮ็ดก็ยังคันเลาะอันนี้ก็ อึดเติบเนาะน้องนึงมื้อนี้เนาะ
อึดแห้งอยู่จ้า
ก็ตามที่เก็บเห็ดมันปูแล้วก็เลาะหาเห็ดปวกได้ครับว่างั้น ทั่วเบิดแหละครับน้ำหมู่นี้นะครับฝั่งนี้ก็เป็นป่ายางนานะครับนี่ มีแต่ป่ายางนาบ่ได้ลงเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า
เพราะว่าหาเมื่อยแล้วอยู่เทิงนี่ครับ ไปในบ้านพอกันในบ้านครับบ้าน มาฮอดบ้านเรียบร้อยน้องนึงก็ มาฮอดก่อนเก็บเห็ดออกจากกระตาก่อนเลยครับ ผมลงรถสายนะครับ น้องกูเกิลก็บ่อยู่น้องนึงมื้อนี้เนาะ
จ้าน้องเกินก็มีไงไปเที่ยวทางไหนบุ้งมื้อนี้
น้องกูเกิลก็แม่ใหญ่พ่อใหญ่ไป บ้านโนนกะหลงหมู่เพิ่นว่าทาง อำเภอสิรินธรทางอำเภอพิบูลหมดแล้วเนาะ
นี่จ้ะนี่ก็คัดออกเนาะบัดนี้เนาะ
ไปหาพี่น้อง วันนี้ก็คัดออกนะครับ คัดออก
คัดออกบานก็ส่วนบานจุ่มก็ส่วนจุ่มถ้าตัวใดจุ่มสิขายก็เอาไปสั่งกิโลก่อนเฮ็ดสดก่อนเนาะ
แม่นครับ สั่งเป็นกิโลหนึ่งก็จังมาลวกเป็น
มาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเนาะ
ครับก็จัง ลวกเนาะวันเนาะ
แม่นจ้ะ
ก็จังไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับช่วงนี้เก็บเห็ดออกก่อนนะครับ ก็สิประมาณนี้แล้วนะครับผมเห็ดแต่ละมื้อละเว้นเอามาเนาะน้องนิ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
เพราะว่าหลายท่านถามว่าหามาได้หลายไปเฮ็ดจังไดแหน่เพิ่นว่านะครับ
น้องนึงก็ส่งออนไลน์เนาะไอ้วินเนาะ
แม่นส่งออนไลน์ส่งให้พ่อแม่พี่น้องที่สั่งนี่แหละครับ
แม่นจ้ะ
ทั่วประเทศนะครับ บางหม่องคันไกลแห้งหลายก็สอบถามไปรษณีย์เพิ่นเบิ่งก่อนนำเนาะ
จ้า
เก็บออกแล้วน้องนึง
เรียบร้อยแล้วจ้า
น้องมันหน่อยได้ครับ เต็มถาดเลยเนาะ
เต็มพระถาดใหญ่เนาะ
แม่นวันนี้ก็
อันนี้ก็เลือกเอาแต่จุ่มเพิ่นจังซี่แหละจ้ะ มาสั่งกิโล
เพราะว่าขายนั่น ทุกเฮ็ดนั่นราคาเดียวกันอยู่เนาะน้องนึงแต่ว่าสิเป็นเฮ็ดตูมเนาะราคา
แม่นจ้า
หลักๆนี่ครับ ก็สอบถามนำเบอร์โทรนำน้องนึงเอานะครับเพราะว่าในนี้เพิ่นมีกฎบ่ให้บอกราคาน้องนึงบอกตรงๆนี่แหละเนาะน้องนึงเนาะ
แม่นจ้า
เบอร์ใดน้องนึงเบอร์โทร
0981968646จ้า
นี่แหละครับเบอร์0981968646นะครับสอบถามรายละเอียดได้นะครับ เป็นเฮ็ดแนวใดส่งจังใดมีวิธีการแนวใดแต่ว่าสำหรับห้องเย็นนั่น มันอยู่ไกลเนาะนึงรถห้องเย็นเนาะ
นี่อยู่แต่ว่าอยู่ในจังหวัดเลยเนาะไอ้วินเนาะ
พูด อยู่ในอำเภอวารินติดจังหวัดพุ่นนะครับ
แม่นจ้ะ
จากนี้ไปกลับก็100กว่ากิโลนะครับ ก็ค่อนข้างไกล มันพะโลโลนึงหนึ่งกาวะ
เดี๋ยววิน ยังอยู่ยังอยู่ เฮ็ดโลหนึ่งบ่แม่นน้อยเด้อบักหลายหนึ่ง
เอามือออกน้องหนึ่งบาน นี่นะครับ กิโลหนึ่งนะครับกิโลก็เกินๆน้อยหนึ่งนะครับ บางเทื่อนั่นก็บ่บักได้บักนั่นนะน้องหนึงเนาะ
แม่นจ้ะบางเทื่อเหลือพ่อกระเทือนแถมเลยจ้ะ
แถมไปเลยครับแถมเป็นเครื่องโลก็มีน้องหนึ่งน้องเทื่อเพิ่นว่าถูกใจนะครับ
ตัวนี้ก็เอาไว้ตัวนี้ก็เอาไว้ถ้าเฮ็ดไว้ล้างซีนกินน้อยวินเนาะมันยามบ่มีเนาะ
<laughs> แม่น ว่าถูกใจขอกินก็ง่ายเพิ่นว่านะครับคือผู้เฒ่าเพิ่นว่านี่ว่าหยอกกันนะครับ ก็สิประมาณนี้เนาะน้องหนึงเนาะ
แม่นจ้ะ
บ้านนี้ก็เบิ่งวิธีนี่แหละก็เอาไปล้างนะครับบ้าน ตัวนี้ก็สิเฮ็ดแบบเดียวกันนี่แหละนะครับ
แต่ว่าบ่ได้สั่งกิโลเพราะว่าเอาไปกินเนาะ
แม่นครับ จากนั้นก็นี่แหละครับ ล้างนี่หน้าบ้านเฮานี่แหละนะครับสองน้ำเนาะน้องหนึงเนาะ
แม่นจ้ะทำความสะอาดก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะ
แม่นก็เอาดินเอาสิ่งเจือปนออกนะครับอันใส่ซองน้ำครับน้ำ ก๊อกน้ำประปาทั่วไปนี่แหละน้องหนึงเนาะ
จ้า
หลังจากนั้นก็ข้างหม้อนะครับผมข้างหม้อทาน้องหนึงนะครับนี่ใส่น้ำประมาณนี้นะครับสำหรับเห็ดโลหนึ่งเพราะว่า น้ำเห็ดเพิ่นก็สิมีนะครับ จึงเอาเห็ดลงนะครับล้างแล้วบาน เรียบร้อยแล้วน้องหนึงบาน
ไก่เลยวิ่งนั่นก็ซ้ำดอก
นี่ก็น้ำซองนี่ก็แช่ไปอีกนะครับนี่ ล้างออกดีๆแล้วก็แช่น้ำซองแล้วก็จังเอามาใส่ภาชนะนี้นะครับเตรียมเลยบาน
น้ำเดือดก็ลงเลยเนาะ
แมน หลังจากนั้นแล้วก็เอาใส่หม้อนะครับ
น้ำเดือดก็ลงเลยจ้า
น้ำเดือดได้ที่แล้วก็เอาเห็ดลงเลยครับ
เอาเห็ดแดน
ก็บ่ต้องคนเนาะน้องหนึงเนาะ
แม่จะได้เพิ่นปิดฝาไว้เพิ่นก็จะปรุงขึ้นมาเนาะ
แม่นก็น้ำเห็ดเพิ่นก็สิละลายลงไปนะครับ ก็เอาประมาณ อย่าให้เละเกินไปนะน้องหนึงเนาะ
แม่นจ้ะ
เอาให้จัก 50% นี่นะครับ เพื่อให้ ว่าง่ายๆก็คือเพื่อถนอมอาหารเพิ่นแหละเนาะน้องหนึงเนาะ
จ้ะ
ลวกบ่ให้เพิ่นเละเพิ่นเสียนะครับ เอาก็จึงไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปนะครับบัด เคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องบ่ต้องคนเนาะน้องหนึง
แม่นจ้ะ
ไว้เพิ่นให้น้ำเพิ่นปูมขึ้นมาแนวนี้นะครับ
มันก็จะปิดแก๊สเลยเนาะ
ดอกเห็ดจังสิบ่เละนะครับ
แม่นจ้ะ
ปิดแก๊สนะครับบัด ดอกแล้วนี่เป็นเห็ดถ่านนี่ครับที่มาของเห็ดถ่านนั่นน้องหนึงเนาะ
สีก็จะสวยงามดำเด้อจ้ะพี่น้อง
แม่นนะครับสีเพิ่นก็สิประมาณนี้นะครับก็เอาใส่ถุงถุงนี้ก็สิเป็น
แม่นจ้ะ
ถุงเครื่องโลบ่น้องหนึงนี่
แม่นจ้ะถุงครึ่งโลเนาะ
ถุงสำหรับซีนนะครับแบบหนาๆนี่นะครับ
ถ้าไปใส่ถุงอันไหนก็ใส่บ่ได้ได้น้อยวินเนาะ
แม่นถุงกันร้อนซื่อๆก็บ่ได้เด้อครับนี่เพิ่นสิหนาเป็นพิเศษอยู่
แม่นจ้ะ
สำหรับซีนนะครับ
ตอนนี้น้องนึงตักใส่เลยเด้อจ้ะนี่เนาะ
แม่นเพราะว่าสั่งเลย
สั่งเรียบร้อยแล้วจ้ะ1 กิโลจ้า
ก็สั่งใส่ถุงละ
น้ำนี่ก็จะเอาไปแกงใส่กันเลยได้เลยเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นสำหรับท่านที่สั่งไปก็ แกงใส่กันเลยนะครับ
แม่นจ้ะ
เพราะว่าล้างทำความสะอาดไปแล้ว
เรียบร้อยแล้วเนาะ
แม่นครับ รับประกันโดยน้องหนึ่งนี่แหละครับ ไปเบิ่งวิธีซีนครับบานก็สิพาไปเปรียบเทียบนำบางท่านเพิ่นว่าสั่งเห็ดกอแดงใหญ่ไปคือดำแนวนี้เพิ่นว่า แสดงว่าคันดำแนวนี้เป็นเห็ดถ่านเนาะน้องนึงเนาะ
เห็ดกอใหญ่นี่สิบ่ดำเด้อจะสิออกเป็นสีชมพูนี่เนาะไอวินเนาะ
แม่นมีอยู่ในตู้อยู่เนาะ
จ้า
หลังจากนั้นก็มาเข้าเครื่องซีน เอาแบบบ้านๆเฮานี่แหล้วนะครับอยู่ข้างอู่น้อง Google นี่ละ ข้างเปนอนนี่ละ นี่แหละนะครับ เครื่องซีนนี่ก็สั่งมาใช้งานได้ 2-3 ปีเลยได้ครับนี่2 ปีกว่าแล้วเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ทนทานเนี่ยครับ
เรียบร้อยจ้ะ
นี่สิประมาณนี้นะครับ นี่ถุงเครื่องกิโลนะครับ นี่เบิ่งนี้ถุงหนึ่งครับ
ที่ได้ประมาณนี้แล้วเนาะไอวินถ้าสั่ง1 กิโลไปก็จะได้2 ถุงเนาะ
แม่นบ่ยุ่งยากนะครับขอสำคัญ พ่อแม่พี่น้องอย่าไปค้นเนาะน้องหนึ่งเนาะ
นี่จ้ะทุกคนดอกแตกเด้อจ้ะเฮ็ดถ่าน
น้องหนึ่งเฮ็ดจังได๋คือดอกงามแต่เพราะว่าบัดมาเฮ็ดคือดอกแตกก็จะ
นี่จ้ะ
อย่าค้นนะครับปล่อยไปเลยนะครับใจเย็นๆใจลมๆคือหาเห็ดนี่แหล้วเนาะน้องหนึ่งเนาะ
เรียบร้อย จ้ะ
พาสิพาไปเบิ่งเห็ดอยู่ทางไหนแต่ว่าปล่อยให้เย็นซะก่อนนะครับจึงเอาเข้าในอุณหภูมิฟิตเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
เก็บไว้กินได้เป็นปีนะครับประมาณปีคันเกิน
มื้อนี้ก็สิได้ถ้ารวมๆกันเทั้งเฮ็ดบานก็สิได้อยู่2 โลกว่าไปจักเนาะ
แม่นถ้าเกินปีหนึ่งไปก็ย่านคุณค่าทางอาหารเพิ่นเบิดเนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้ะ
ก็สิประมาณปีหนึ่งนี่ล่ะเต็มๆที่ครับ มาเบิ่งนำน้องหนึ่งกำลังคนเฮ็ดใหม่พญามีใหญ่พาพี่น้องเบิ่งอยู่ครับนี่แหล้วนะครับนี่เก็บไว้โดนเติบแล้วเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะแต่ก็เป็นของหวดนี่ละน้อยวินเนาะหวด
แม่นก็ว่างหลายโลอยู่บ่น้องหนึ่งช่วงนี้
จ้ะยังอยู่จ้ะ
นี่แหละเฮ็ดจำนวนนี้นะครับก็เคลียร์จองเบิดแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
ได้เฮ็ดก่อนน้องหนึ่ง
นี่เห็ดกอสีชมพูเลยจ้ะ
ยกขึ้นมาเบิ่งน้องหนึ่ง
นี่เห็ดกอ
เบิ่งไกลๆเบิ่ง นี่นะครับ
ตัวนี้เห็ดผึ้งจ้ะเป็นเห็ดผึ้งดำเนาะ
ดอก แม่นดอกกระเสียงเป็นดอกแนวนี้แหละนะครับ
แม่นจ้ะตัวนี้ก็จะเป็นเห็ดนาแหล่เนาะ
เบิ่งไม้เบิ่งน้องหนึ่งเฮ็ดก่อ นี่นะครับ ดอกก็ยังเป็นดอกแนวนี้ได้ครับบ่ดำได้ครับเฮ็ดกอแดงนี่ครับ
แม่นจ้ะ สีชมพูเนาะ
แม่นนาแลนี่ก็สีเอกลักษณ์เพิ่นนะครับนี่
แม่นจ้ะก็ยังเป็นดอกเป็นอันนี้คือเก่าเนาะ
แม่น
นี่ก็จะเป็นเห็ดผึ้งจ้า
ประมาณนี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับสั่งก็ตามเบอร์ที่ให้ไว้แล้วเนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
0981968646นะครับเดี๋ยวผมจะใส่เป็นบาร์ตัวเลขไว้ดอกนะครับเนาะ
จ้า
ด้านล่างนี่แหละครับ แล้วนะครับบานก็มาถึงช่วงท้ายรายการแล้วนะครับน้องหนึ่งก็สิล้าง เห็ดเผิงเห็ดบานเห็ดรวมเห็ดนาเลซุ่มนี่แหละครับแกงแรงบนน้องหนึ่งบานนี่
จ้า
นะครับ
แล้วจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องหนึ่งกับไอวินก็พาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดแล้วก็มาเบิ่งวิธีถนอมอาหารเนาะจ้ะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็สุดยอดเลยจ้ะก็คือว่าหมานอยู่นะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถึงใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอวินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้าเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอวินสิพาพี่น้องพาเห็ดหม่องใดไม้ใดเห็ดหยังสิออกใหม่เนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาล่ะนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสำหรับการเข้าป่าหาเก็บเห็ดป่าวันนี้นะครับ มานำเป็นวิธีถนอมอาหารสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเฮ็ดกินก็ได้เฮ็ดไปเก็บไปขายส่งทางไกลก็ดีนะครับ ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านอยู่นะครับ ผมก่อนจากกันนี้นะครับ ขอขอบคุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ร่วมติชมเข้ามาในรายการ ผิดพลาดประการใดตอบช้าบ่ทันใจกราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านไว้นำนะครับ ผมอย่างหนึ่งนะครับที่ขาดบ่ได้เป็นประจำขออำนวยไว้ใช้ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ผู้ขาทุกท่านที่เขามารับชมคลิปจงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยหลายใดๆมากำกายสุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งๆขึ้นไปนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับ